สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมองหาโอกาสการลงทุนในหุ้นรายตัว
เริ่มจากสไลด์ภาพรวมก่อนว่า Cybersecurity เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ผมอ่านมา 2-3 เดือนนะกว่าจะรู้เรื่องพี่แล้วก็อันนี้พยายามย่อยเป็น
อ่า คือลางานไปเลย
ไม่ครับ ก็อ่านตอนว่างนั่นแหละพี่
อ๋อมาถึงขนาดอ๋อ อ๋อดูตอนว่างนะ
ก็อันนี้จะพยายามย่อยเป็นภาษาคนแบบที่สุดให้ฟังแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวเริ่มจากภาพรวมก่อนว่าCybersecurity เนี่ยมันมีประมาณไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมขอซูมไปทีละ
อืม
part เลยแล้วกัน ก็ จริงๆ ผมแบ่งออกมาเนี่ยใหญ่ๆ มันก็จะมีแค่ประมาณ 3 กลุ่มนะครับ ของแบบบริษัทจากเป็นพันอันเลยนะ คือตอนนี้เขาเรียกว่ารายเล็กๆ แข่งกันทำเต็มไปหมดเนาะ part แรกเนี่ยเขาเรียกว่า Edge ก็คือตัวข้างหน้าสุดแหละ หน้าด่านประตูสุดเนาะ Edge เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 อย่างใหญ่ๆ ก็คือผู้ใช้ user แบบเราเนาะ สมมุติว่าผมเนี่ยผมมี Mac Air อยู่ข้างหน้า1เครื่องของคุณพงษ์มี iPad ใช่ไหม พวกเนี้ยเรียกว่า endpoint ก็คือเป็นเครื่องที่แบบ เป็นอุปกรณ์อะ
เป็นเจอกับ user
เจอกับ user ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งเวลาเราจะล็อกอินเข้าไปเนี่ย มันก็อาจจะมีรหัสเช่น password ทั่วไปของเรา
อืม
หรือว่าการป้องกันใด ๆ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่า IAM หรือว่า Identity Access Management ก็อย่างเช่นมันเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เช่น 2FA เช่นแบบเวลาเราล็อกอินเข้าเมลเนี่ย เหมือนผมเข้าเมลของ
มี OTP
ใช่ครับของ
อ่า
Lief เนี่ยก็จะมีแบบให้ยืนยัน 2 ชั้น ยืนยันสแกนหน้าอะไรอันเนี้ยเรียกว่า
ครับผม
IAM นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ 1 ทีนี้ส่วนที่ 2 เนี่ยก็ ประตูกับด่านครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า Network Security หมายถึงว่า
กล่องที่สองยาวๆนะตรงกลางนั่นนะครับ ประตูด่านนะครับผม
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงเนี้ย
แล้วข้างบนข้างล่างต่างกันไงฮะ IAM กับด้านล่างที่เป็น Endpoint เนี่ย
ก็ IAM เนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนที่พี่บงบอกคือเป็น OTP เป็น 2FA เลย
แล้ว Endpoint คืออะไร
Endpoint คือเครื่องโทรศัพท์เลยพี่มันก็อาจจะมีไวรัสในเครื่องหรือเปล่า
อ๋อคือเครื่องเลย อ๋อครับผม
โดนยิงมัลแวร์อะไรเข้ามาหรือเปล่าใช่ครับ
โอเคเป็นเชิง device ด้านบนเป็นเชิง
ใช่ครับ
login นะ
ใช่ครับ
แล้วไงต่อมาขยับสองครับ
ทีนี้ ขยับมาเนี่ยก็จะเป็นประตูกับด่าน ตรงเนี้ยถ้าเราคุ้นกันก็เขาจะเรียกว่า firewall พี่ก็ Lief เนี่ยก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ ก็คือ ก่อนหน้าเนี้ย firewall ปกติมันก็เหมือนแบบกำแพงบ้านนะพี่ สมมุติว่าผมจะเอาโทรศัพท์ของผมเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Lief
อืม
มันก็จะมีเนี่ยแหละ จุดคั่นกลางระหว่างก่อนที่มือถือจะไปเชื่อมกับ อินเทอร์เน็ตหรือ network ของ Lief ได้เนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Network Security ก็คือเป็นเหมือนประตูดูก่อนว่า
ครับ
เฮ้ย เป็น IP address ที่ได้รับการยืนยันจากฝ่าย IT เราหรือเปล่าเนาะซึ่งตรงนี้แหละคือส่วนที่ Palo Alto เนี่ยทำมาในช่วงแรกก็คือ 2018 ขาย firewall เป็นหลักเลยทำอย่างเดียวครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Network Security นะครับซึ่งหลังๆก็จะทำกันเต็มไปหมด
อืม
แต่ว่าสู้ Palo Alto ไม่ได้สักคนนะครับ
ครับ
ก็เป็นประตูสมมติผ่านเข้าไปผมกด Access เข้า Wi-Fi ของ Lief ได้แล้วเนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นชั้นที่ 3 นะครับ ก็ชั้นเนี้ยเขาเรียกรวมๆว่า Network มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Software Security อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Excel สมมุติผมเข้า Excel เนี่ยเขาก็จะมีดูแล้วว่า role ของชาคิดเข้าไปใน
อืม
แอปพลิเคชันนี้ได้หรือเปล่า
อืม
หรือว่าการต่อ
อืม
API มันมีการแบบ
อืม
พยายามทำลายโค้ดหรือลบข้อมูลอะไรหรือเปล่านะครับตรงเนี้ยจะเรียกว่าซอฟต์แวร์
อะฮะ
ส่วน Data ก็คือมันก็จะลึกเข้าไปอีก
ฐานข้อมูล
ใช่ครับ สมมุติว่าใน Excel เฉยๆเนี่ยเรา access เข้าไปได้แล้ว มันก็จะมีข้อมูลที่ ดูดออกได้ก๊อปออกได้
อา
อย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ข้อมูลของ Data Provider รายหนึ่งก็ Bloomberg นั่นแหละนะครับก็
อา
หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะพิมพ์อะไรก็ได้ใน Excel แต่ว่าพอเราจะ Copy ไปวางในไฟล์อื่นชีตอื่นอ่ะเขาก็จะมีการ
อืม
protect ว่าเฮ้ย copy ไม่ได้
อา
ไอ้พวกเนี้ยเรียกว่า Data Security นะครับก็คือห้าม
ครับ
Copy ห้าม Paste ห้ามแก้ไข
อาครับผม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Cloud Security นะครับ ก็คือ การเข้าไปใน Cloud ของบริษัทแหละอย่างเช่นอะไรก็เป็น SharePoint อาจจะไม่ใช่แอปแบบ
อืม
Excel specific ละ SharePoint ที่ทุกคนในองค์กรเข้าถึงมันก็จะมีการป้องกันส่วนนั้นนะครับ
ครับ อา
ทีนี้ส่วนสุดท้ายเนี่ยอ๋อผมก็remark ไว้ข้างบนเนาะแต่ดันซ่อนไว้นะครับ โอเคครับ
<laughs>
จะเรียกว่า infrastructure security ตรงเนี้ยก็ เรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานคือยังไงนะครับ อย่างเช่น ที่ Lief เนี่ยเราก็จะมีตู้ rack ตู้เก็บข้อมูลของลูกค้าอยู่ใช่ไหมครับส่วนตัวตรงเนี้ยเรียกว่า
อาครับผม
infra หมายถึงอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่เป็น physical ซึ่งปัจจุบันอ่ะ virtual เริ่มมีแล้วนะครับ แต่ว่า
ครับผม
สมมุติว่าโจรเนี่ยเดินเข้ามาในออฟฟิศได้ละ ถือปืนมาเลย
อาโจรต้องถือปืนด้วยนะอา
คุณน็อตหยุด คุณพงษ์หยุดคุณน็อตหยุด
หยุดเลยนะอาหยุด
เดินไปที่ตู้ rack ของเราละ
อา
ไอตัว infra security เนี่ยก็คือตัวนี้แหละ สมมุติว่าเอา USB มาเสียบปุ๊บอ้าวเขาก็บล็อกข้อมูลดูดไม่ได้ไม่ใช่
อา อา
user คุณพงษ์
ครับ
ไม่ใช่ CEO approve ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อา
ก็อันเนี้ยคือจะเป็นส่วนของ infra เขาจะมีผู้เล่นแบบเต็มไปหมดเนาะครับผม แล้วก็part สุดท้ายเนี่ยคือ security operation ตรงเนี้ยมันก็จะมีแบ่งออกเป็น service service ก็คือพวก บริษัท consult ครับ อย่างเช่น
อา
Accenture IBM เนี่ย เช่นเขาเรียกว่าไม่อยากมีทีม IT แล้ว
อา
เอา IT ออกให้หมดเลย
อาเป็น consult จ้าง
ก็
consult แทนว่าเอาโปรแกรมอะไรดีถึงเหมาะกับ
ใช่ครับ
Data ของเราอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับแล้วก็ความมั่นคงระดับไหนต้องจ่ายตังค์เท่าไร
ใช่ครับ อันนี้ก็คือ part ที่เป็น Service
consult อา
นะครับ แล้วก็ Monitor เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชีพจรละ หมายถึงว่าดูระบบเครือข่ายทั้งหมดเลยว่าไอ้ตรง Edge เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า
โดนยิงไหม
ใช่ครับ ประตูเนี่ยมีใครมาเคาะมั่วไหม
อา
บัตรประชาชนปลอมหรือเปล่าไอ้พวกเนี้ยก็จะมอนิเตอร์หรือว่าเขาเรียกว่าปกติแล้วเนี่ย
อา ครับผม
เวลา สมมติพี่กดเข้า Excel เนี่ยใช้เวลาวิเดียว อยู่ดีๆ กลายเป็น 5 วิเฉย เขาก็จะไปดูแล้วว่าเฮ้ยเน็ตช้าหรือเปล่า
อา
CPU ทำงานหนักไปหรือเปล่า
อาหรือว่ามี malware เข้ามาอยู่ระหว่างทางหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็คือ monitor เนาะ แล้วก็ต่อมา government กับ risk เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ compliance ละ
Governance ครับ governance
governance นะครับ
รัฐบาลยังไม่เกี่ยวกับตรงนี้ครับ
ใช่ครับเบลอไปหมดแล้วครับก็
ถ้า government นี่อาจจะเป็นอนุทินเป็นหลัก
ใช่ครับ
ครับแอปชื่ออนุทินนะครับ
ยินดีกับนายกด้วยนะครับโอเค
อายินดีด้วยนะครับ
ครับผมก็ตรงเนี้ยก็คือเหมือนมันก็จะมีบริษัทที่เหมือนมา
อาต่อ <laughs>
underwritten ให้ตอนจบอะพี่ว่าแบบระบบ
อา
security ของคุณเนี่ยปลอดภัยแล้วผ่าน
ครับ
regulation ซึ่งองค์กรที่ส่วนใหญ่จะใช้ก็เหมือน Lief เนี่ยแหละพี่ ที่ข้อมูลลูกค้ามัน
อา
confidential มากข้อมูลของฝ่าย
ครับ
fund confidential มากนะพวกนี้ก็จะเป็นgovernance
ครับผม
กับ risk นะครับ แล้วก็ SIEM เนี่ยมันจะเป็นผมลืมแล้วว่ามันย่อมาจากอะไร แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยคือ management หมายถึงว่า
Management
CCTV อันนี้ไม่ใช่
อา
PPTV นะครับ
ครับผม
CCTV ก็คือเหมือนเขาก็จะดูดข้อมูลจากทุกส่วนเลย Network Software Data เอามาโชว์เหมือนห้องห้องแบบเคยเห็นหนังฝรั่งที่มีห้องยามแบบกล้อง
อา อาห้องควบคุม
กล้องหมื่นตัวไหมพี่ตรงเนี้ยก็คือระบบที่ทำให้เราเห็นทุกส่วนของ
ห้องควบคุมอาครับผม
Security นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย
อา
SOAR AR เนี่ยAutomation Response นะครับแต่
อา
SO ผมลืมละ
อา
ก็คือเป็นการตอบสนองแหละว่าไอห้อง CB SI
Security Operation แน่นอน ย่อมาจากข้างบนที่ใส่เส้นป่าอยู่ Security Operation
โอเคครับ
โอเค
ก็ตรงเนี้ยคือพอ SIEM แจ้งมาแล้วว่า เฮ้ยมีโจรเห็นโจรอยู่ในกล้อง 4
อา
ไอตัวเนี้ยก็จะทำหน้าที่ automate เลยว่า โอเค งั้นตัดคนเนี้ยออกไปจากระบบก่อนเลย automate response ดูว่าจะทำยังไงนะครับก็หลักๆก็คือ
อา โอเคโอเค โอเค
value chain ของเขาเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้
ดูมันเยอะยุบยับไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนพยายามจะแบ่งเค้กกันกินก้อนใหญ่จังเลย
ใช่ครับ แต่ว่าในมุมของ user แบบเราอะ สิ่งหนึ่งเลยที่น่าจะเห็นตรงกันทั่วโลกคือ เราอยากได้ระบบเดียวแล้วจบ
ใช่
อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมคิดว่า Palo Alto อะมีมากกว่าคู่แข่งคนอื่นๆ
อะฮะ
นะครับก็มียังไงก็นี่ครับเป็นภาพนี้อะไรที่อยู่
อะฮะ ก็คือซ้อนลงไปเลยในภาพเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็อะไรที่อยู่ในสีส้มเนี่ยไอพวก
อา
Prisma หรือ STAR อะไรพวกเนี้ย
เออ
ignore ไปนะครับ มันเป็นชื่อที่เขาตั้งเท่ๆ
ครับ
ไม่ได้มีความหมายอะไร
เวลาซื้อของได้ซื้อถูกโปรแกรมว่างั้น
ใช่ครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาก็ทำ network ทำ firewall มาแหละ แล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มขยายขยายขยายจน
เออคุณน็อตทำสไลด์สวยเหมือนกันนะเนี่ย
มันเป็นซอสผมเอาก๊อปมาครับก๊อปมาใช่ครับ
โอเคก๊อปมาบอกก๊อปมาฮะยืดอกมาเลยครับ
ก็ ไม่ใช่ มันเป็น research เรื่อง security ครับผมก็
อ๋อโอเคครับผม
reference มาให้ดูนะครับ
จัดทำโดย Palo Alto ใช่ไหม
ไม่ครับเป็น
อ๋อไม่นะ
เหมือนเว็บกลางเป็นบล็อกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคโอเค
ก็เขาก็จะบอกว่าเนี่ย อะไรที่เป็นสีส้ม ซึ่งก็คือทุกอย่างยกเว้น identify กับ access เนี่ยที่เขาไม่ได้ทำนะครับปัจจุบันก็เขา
อา ครับ
cover หมดเลย ผมก็เลยมองว่าเนี่ยคือจุดที่ เอาละ Palo Alto เนี่ยได้เรื่องกว่าคนอื่นๆละเรื่องแรกนะครับ ทีนี้เขาก็มี compare มาให้ดูว่าแล้ว CrowdStrike อะ ทำส่วนไหนบ้าง
โอ้กดผิดครับคุณ
นะ
ให้เรียบร้อยเลยนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
อันนี้ก็คือของ CrowdStrike นะครับ ก็แวะมาให้ดูว่าทำไมผมตอบคำถามคุณแก้ววายเนาะไม่พูดถึง CrowdStrike หรือ Fortinet ก็คือ
เพราะว่า
เขาเนี่ยทำไม่ครบเท่าพี่ ก็จะเห็นว่า CrowdStrike เนี่ยทำทุกอย่างยกเว้น Network นะครับ
อา
แล้วก็ตัว governance กับ risk
Governance อา
ซึ่งที่เขาเด่นๆมาตอนแรกอ่ะคือเขาเด่นเรื่อง endpoint คิดภาพง่ายๆว่าเหมือน Palo Alto เนี่ยเขาเริ่มจากการทำกำแพงเมืองทำด่านก่อน
อา
ใครจะเข้าผ่านเขาหมด แต่ว่าไอ้ CrowdStrike เนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยอย่างเงี้ยช้าเข้าถึงคนยาก
เออ
ก็ทำที่ device เลย หมายถึงว่าแทนที่จะมียามเฝ้าประตูก็ให้
ไปดักเลยเออไปดัก
ทุกคนมีบริการ
อ๋อไปดักเลยโอเค
คือใช่ครับ พี่พงศ์ก็มีบริการส่วนตัว ผมก็มี
อ๋อ
ใครที่มายุ่งกับ endpoint เราเนี่ย จับมันต่อยมันตีมันแล้วก็เอามันเข้าคุกซะใช่ครับ
อา อา ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ CrowdStrike ทำแต่ว่าเขาไม่มี part ที่เป็น network เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ infra เนี่ยก็ไม่ได้ดูเขาเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ที่สเกลง่ายมาก อันนี้มันก็เลยโตเร็วพี่ก็คือ
อา เป็นรายย่อยเน้นเป็นรายย่อย
ใช่ครับแต่
ลงไปที่ตัวอุปกรณ์เลยครับผม
ใช่ครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ CrowdStrike ทำเนาะก็ reference มาให้ดูนะครับ
ไม่รู้บรรยากาศในออฟฟิศของเขาจะเป็นไงบ้างนะมันคงดูน่าเบื่อพิลึกนะ
ก็ผมว่า ก็อาจจะโลกอยู่ตอนจอมันฟ้าอ่ะพี่
สิน สิ จอมันฟ้าสินทรัพย์ก็จับต้องไม่ได้นะแล้วก็อยู่ในคอมพิวเตอร์กันหมดแล้วทุกอย่างมันดูเป็นเรื่องซีเรียส
ใช่ครับ
นะครับโอเคครับ
แล้วก็ผมคิดว่าคือทุกวันนี้เขาก็ยังใช้หนี้ไม่หมดนะพี่ไอ้ที่ถูกฟ้องจอฟ้าไปไม่กี่วิใช่ครับก็ยังต้องทยอยจ่ายบางส่วนก็เขาเรียกว่า
อา อ้าวเหรออ๋อ
บรรเทาลูกค้าโดยการลดค่าบริการ
อาลดค่าบริการ
จากเดิมที่เคย book ว่า ปีนึงเนี่ย ค่าใช้จ่ายเดือนละ 30,000 สมมุตินะครับ ปีนึง 360,000 ก็อาจจะเหลือเดือนละ10,000เดียวละ
อา อ๋อ
ก็ไม่มีเงินสดจ่าย
แต่คนที่ใช้ต่อนี่ต้องใจกล้าเหมือนกันนะครับว่าโดนไปแล้วยังจะใช้ต่ออีก
ก็ ผมงงมากพี่ retention 97 ก็คือคนไม่ออก
อา
ซึ่งสิ่งหนึ่งมันสะท้อนว่า ธุรกิจเนี้ย stickiness สูงมาก
อา switching cost สูงมากนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลที่ผมยังไม่ค่อยชอบ CrowdStrike เท่าไหร่ เพราะว่าหนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับประมาณนี้
ครับผม
แต่ว่าเขาฉลาดเขาเหลี่ยมอย่างหนึ่งนะพี่คือไอการแบบลดราคาหรือบางครั้งเขาก็บอกว่าเฮ้ยงั้นลองเอา
อา
Product ใหม่ไปใช้ฟรีเลย
อา
ลูกค้าก็เอานะพี่ แล้วทำให้ retention ยังอยู่ แล้วก็มีลูกค้าใหม่ใช่ครับ
ลดแลกแจกแถมลดแลกแจกแถม
ทีนี้พอผ่านช่วงที่แบบมันหมดโปรอะไรไปอ่ะ
อา
ด้วยความที่มัน switching cost สูงคนแบบชินไปแล้ว เขาก็มาจ่ายเงินต่ออยู่ดีตอนจบ ผมก็คิดว่าเอ้ยทางนึงมันก็แบบเหมือนจ่ายหนี้แหละ แต่อีกทางก็เหมือนแบบ
ซื้อลูกค้าไว้
โกยลูกค้าเข้าใช่ครับก็ตรงนี้ก็เหลี่ยมดีนะครับ
โกยลูกค้าเข้าคนใหม่ ครับผม
โอเคครับ อันนี้ก็คือ CrowdStrike ไปแบบเร็วๆ ทีนี้ สิ่งที่ Palo Alto เทพมากเนาะผมก็ไปดูว่า RPO ของเขาเนี่ยRPO คือ Remaining Performance Obligation นะครับ ก็คือหมายถึงว่า Contract ที่ sign เรียบร้อยละเหลือส่งมอบ เหมือนบูมเบิร์กเราอะพี่ sign 3 ปี
อา
แต่จ่ายทีละปีเนี่ย ก็เติบโต 24%อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ 2 เนี่ย NGS NGS คืออะไรก็คือ Next Generation Firewall เขาเนี่ยพยายามบอกนักลงทุนทุกคนว่า
อา
เฮ้ยอย่าไปสนใจแต่ก่อนอ่ะเขาขาย firewall เป็นกล่องไงพี่เป็น on premise ก็มาติดอยู่
อาๆครับ
ที่ออฟฟิศเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า cloud เขาก็โตเหมือนกัน ก็เลยแยกให้ดูว่าถ้านับเฉพาะไอ้ NGS เนี่ยโต 32 นะ อย่าเพิ่งเบื่อธุรกิจผมอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็สุดท้ายคือ
อืม
revenue จริงที่ realize ไปแล้วก็โต 16%นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ดีเยี่ยมมาก ซึ่งถ้าเราไปดูFortinet Zscaler หรือบริษัทอื่นๆน่ะ ส่วนใหญ่อ่ะRPO โตเหมือนกัน แต่ว่า Margin จะไม่ได้ขยายเหมือน Palo Alto ครับไอ้ข้างล่าง Palo Alto เนี่ย ทั้งขายของได้เพิ่มทั้งมี service เพิ่ม แล้วก็ margin ดีขึ้นด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็ปรับ guidance ขึ้นอีก ก็เลยค่อนข้าง happy นะครับทีนี้อันนี้อีกจุดหนึ่งของ
ครับผม
Palo Alto ทำไมถึงน่าสนใจเนาะก็ในแง่ของลูกค้าเขานะครับเวลาเขา report เนี่ยเขาจะ report เป็น platformization คือพยายามจะแตกต่างแหละพี่ไม่มีอะไรหรอกก็ลูกค้าที่ใช้มากกว่า
อืม
1 บริการของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า 1 แพลตฟอร์ม
อา
เขาก็โชว์ให้ดูว่า
ใช้ครอบคลุมมากขึ้นใช้หลายๆส่วนมากขึ้น Stickiness
ใช่ครับ แล้วก็ลูกค้ามากขึ้นอีกนะครับโอเคแล้วก็เขาบอกว่า
โอเค
net retention rate เนี่ย 120% ก็หมายความว่าลูกค้าเดิมอ่ะใช้เพิ่มประมาณ 20% ก็โดน
อืม
upsell แหละพี่เอาง่ายๆนะครับ
อา ซื้อเพิ่มซื้อแพลตฟอร์มข้างๆซื้อต้นน้ำปลายน้ำซื้อเพิ่มมา120บาทจากเดิม100บาท
ใช่ครับก็สิ่งนี้มันก็สะท้อนว่าไอ้ธุรกิจที่เขาพยายามขยายจาก
นะครับ
network จากไป endpoint ไปนู่นไปนี่เนี่ยมันมีคนใช้จริงไม่ใช่แบบ R&D
คือจะบอกว่า
ทิ้งๆ
NRR เนี่ยย่อมาจากอะไรนะ
Net retention rate ครับ
เออที่มันสูงขึ้นเกิน100%เนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
Lief Capital ก็เป็นนะ
ครับผม
เพราะกองที่เป็นแบบ Lief Dynamic Alpha ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลูกค้าปัจจุบันที่ลงทุนเพิ่ม
ครับ
นะครับเคยอยู่เนิ่นๆก็กระเถิบมาเกษียณ
ครับ
เคยอยู่เกษียณกระเถิบมา UDS Selective
ครับผม
แล้วก็ถ้าช่วงสั้นก็เรียกได้ว่าเรามี Product ที่ Platformization เหมือนกัน Platformization เหมือนกันนะครับก็คือว่าตอบโจทย์ทุก
Platformization ครับผม
Pain Point แก้พอร์ตไทยแก้พอร์ตนอกระยะสั้นนะครับลงทุนเพื่อการเกษียณลงทุนเพื่อลงทุนหุ้นรายตัวก็มีหลายๆ
ครับ ครับ
โปรแกรมแพลตฟอร์มเหมือนกันนะ
ครับมีเนิ่นๆแอปมี Leap App
นะครับก็เน้นอะไรนะ
ใช่ไหมครับ
Net Retention Rate
ครับผมใช่ครับ
สูงขึ้น นะครับขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ
โอเคครับ แล้วเขาก็บอกว่า low single digit churn หมายถึงว่าคนที
ออกน้อยก่ว่า
ออกเนี่ยแบบไม่ถึง 10%
ไม่ถึง 10%
ครับผมก็โหดมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีก
ครับผม
angle หนึ่ง
ครับผม
ทีนี้ เขาก็ report ว่าไอ้ NGS ที่บอกว่าโตแรงๆเนี่ย มันไม่ได้โตในกลุ่มลูกค้าเล็กนะเว้ย
เออนะเว้ยเลยนะ
ใช่ก็คือแบบตอนผมฟังแบบเขาเรียกว่า
นะครับ แบบ hype มากแบบ
earning call อะพี่เขาแบบเหมือนเน้น
บูมาก
บู๊บู๊มากบอกเฮ้ยที่โตเนี่ย
ดูตรงนี้ดูตรงนี้
ลูกค้าใหญ่นะก็คือเขาบอกว่าลูกค้าที่ sign contract แบบมากกว่า10ล้านเนี่ยก็โต 50% มากกว่า5ล้านก็โต 51%
ครับ
ซึ่งลูกค้าที่ปีหนึ่งจะใช้ Cybersecurity มากกว่า5ล้านดอลลาร์มันระดับองค์กรใหญ่อยู่แล้วนะครับ
5ล้านดอลลาร์5ล้านดอลลาร์เขาบอกว่าตัวเลขหนึ่งนะที่เป็นแบบว่า
ใช่ครับ
rule of thumb เลยก็คือว่า ถ้าท่านมีงบเกี่ยวกับ IT เท่าไหร่
ครับ
10%เนี่ยต้องลงใน Cyber Security
อา
นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถคูณย้อนกลับไปได้นะว่า จอหายไปแล้วครับ ก็ต้องคูณย้อนกลับไปได้นะก็จะได้ตัวงบการเงินสำหรับการลงทุนใน Cyber Security มาว่าก็คูณย้อนกลับไปได้
ครับผม
นะครับต่อครับ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีก angle หนึ่งแล้วก็เขาก็ report ว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มที่เป็น consultant กลุ่ม financial กลุ่มแบบ large US provider เนี่ยก็โตหมดทุกกลุ่มนะครับ เพิ่งได้ contract ใหม่ใน Q4 ที่ผ่าน อันนี้ก็เขาก็ทำให้ดูว่าอีกจุดที่เขาเน้นเนี่ยคือไอ้ SASE เนี่ยไม่ใช่กาแฟอะไรนะครับ ก็คือเป็น
ไม่ใช่ครับ
firewall on cloud เป็น firewall on cloud ครับผม ก็เขาให้ดูว่าในปีก่อนแค่ปีเดียวที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้านี้เราพึ่งพารายได้จากเขาเรียกว่าเป็นฮาร์ดแวร์เนี่ย 56% เลยแต่ปัจจุบันเนี่ยคือตัวที่เป็นซอฟต์แวร์ที่รายได้มัน
ครับ
recurring อ่ะ
อ่า
มันโตมาเป็นสัดส่วนที่ใหญ่กว่าละ
ครับผม
นักลงทุนก็อย่าเพิ่งลดพรีเมียมเราให้พรีเมียมเราเยอะๆหน่อย
ครับผมที่ขายเป็น
ใช่ครับ
device ไปวางอยู่ตามไซต์งาน
ใช่ครับ คือปกติ firewall เราก็จะซื้อเป็นเหมือนสมัยก่อนสมมติพี่มีคอมพี่ก็จะซื้อแผ่นติดตั้งไวรัสมาพี่
อ่า
ทีเดียวจบ อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าแบบ
อ่า
on premise แล้วก็ถ้าพี่ไม่อัปเกรดก็คือไม่ต้องเสียเงินเพิ่มใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ ครับผมซื้อขาดซื้อขาด
ซื้อขาดใช่ครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าไอตัว cloud ตัวที่เป็น on cloud ที่เป็น recurring ที่เขาอัปเกรดให้ auto เนี่ยมันมาเป็นสัดส่วนรายได้ที่ใหญ่กว่าแล้วนะ
ก็คือว่าเพราะแต่ก่อนนะพวกเก็บข้อมูลนะมันเก็บในฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมแล้วมันก็เป็นแบบว่า
ใช่ครับ
physical
ครับ
คุณจะมา on cloud มาจับมันก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ข้อมูลมันอยู่บนนั้นหมดแล้วบน cloud หมดแล้วไอ้พวก
ใช่ครับ ใช่ครับ
Security ก็ต้องตามไปด้วยนะครับแล้วพวกนี้ก็จะไม่ได้แบบซื้อขาดซื้อเป็น
ครับผม
service แล้วก็จ่ายเป็นรายปีนะครับก็เป็นตัว
ครับ
recurring แล้วก็เติบโตดีด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็เขาก็พยายามจะบอกแหละว่ามันมาเป็นรายได้ที่ significant กว่าแล้ว อย่าไปคิดว่าเราอะธุรกิจแบบเดิมๆทำมาก่อนก็เลย market share เยอะนะครับ
ครับ
ก็เป็นภาพประมาณนั้น
ครับผม
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย พองบการเงินล่าสุดออกมาไอ้ Q4 ตรงเนี้ยมันเป็น fiscal year นะครับ ไม่ต้องสนใจ เอาง่ายๆก็คือเป็นจบเดือน 6 30 เดือน 6 เหมือนบริษัทอื่นๆนั่นแหละนะครับ
อ่า
ก็ beat ทุกอย่าง หมายถึงว่า top line คิดไว้เท่าไหร่เนี่ย อะไรที่ติ๊กถูกเนี่ยเขา beat หมดนะครับก็อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะตรงนี้แล้วกันครับผม
อ่า
โอเค ก็เอาง่ายๆคือดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเนี่ย
อืม
ทุก angle ไม่ว่าจะเป็น top line bottom line หรือ margin นะครับ แล้วสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นมาต่อเนื่องมากกว่า 9 ไตรมาสละพี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีมากของบริษัทแบบเป็น
ครับผม
SaaS พวกนี้เนาะ
คำถามตอนนี้ในใจก็คือว่าเรามาเจอหุ้นวันที่มันแพงไปแล้วหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยว valuation เราอยู่ข้างหลังนะครับก็หุ้นมันก็ขึ้นมาอย่างดีนะครับถ้าดูตามภาพเลยเนี่ยก็จะพบว่าถ้ามาตามภาพเลยก็คือถ้าดูย้อนหลังเนี่ยประมาณปีหนึ่งเนาะที่ประมาณ
ใช่ครับ ครับผม
5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นของ Palo Alto นี่ขึ้นดีสุดเลย
ครับ
387%
ครับ
นะครับแล้วก็ตามมาด้วย Fortinet นะครับประมาณ2 250%แล้วก็ CrowdStrike ส่วน Cisco นี่คุณน็อตนี่มันอยู่ใน
ใช่ครับ
competitor บ้างไหมฮะ
ก็มีบางส่วนพี่ คือ Cisco เนี่ยเขาเพิ่งซื้อไอตัว Splunk เนี่ยครับ แต่ก่อนมันเป็น Cyber Security แยก แต่ Cisco เนี่ย พอเขาไปซื้อบริษัทนี้มาน่าจะ 2 ปีก่อน ก็เลยกลายเป็นว่าเข้ามาอยู่ใน
อ่า
value chain ละแต่
ครับผม
Cisco จริงๆอะครับเขาทำเป็นเหมือนพวกอุปกรณ์อย่างเช่น Switch
อ่า
ที่เป็นตัวเชื่อม rack หลาย ๆ ตัวใน Data Center
ก็เน้นเป็น device มากกว่า Cisco เน้นเป็น
ใช่ครับ
device มากกว่า พวกโมเด็มเราเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ ก็คือเป็น
ครับผม
Switch เป็นเราเตอร์เหมือนที่พี่พงศ์บอกนะครับซึ่ง
อ่า
part นั้นอ่ะก็แพ้ Arista Network ไปแล้ว แล้วเราก็เคยคุย
อืม
valuation ไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ง่ายๆคือ Cisco ตอนนี้ดิ้นตายอยู่พี่ใช่ครับ
อา ราคาหุ้นเลยไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาบวก61 68%
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ ใครมีพวก AI ใคร on cloud ใช่ไหมใครเป็น subscription recurring ได้ผมว่าก็นักลงทุนก็จะให้ value premium ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะมันได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบว่าasset heavy อะไรขนาดนั้น
ใช่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ต้องไปเน้นเหมือนแบบ
อ่ะ
พวก ตัว CRM เขาชื่ออะไรนะพี่ Salesforce
Salesforce
ที่ต้องแบบเงินมันเหลือไง ก็ไป acquire พวกบริษัท
เอ่อ
ใหญ่ ๆ ที่เกิดมา แต่ว่าธุรกิจเดิมของตัวเองอะเริ่มนิ่ง ๆ แล้ว
ครับผม
ครับผมก็เป็นภาพประมาณนั้นนะครับ Cisco โอเคครับ
ครับผมอ่า
อันนี้ ก็เป็น เดี๋ยวผมซูม นะครับเขาก็ทำให้ดูว่า รายได้เนี่ยยังโตดีต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ว่าพอฐานต่ำก็เลยมาโตดี อันนี้ก็เลยแบบโตดีต่อเนื่องอยู่backlog ก็ยังโตนะครับ
ครับผม อ่า
แล้วก็ธุรกิจใหม่เนี่ย ก็โตอย่างดีเยี่ยมนะครับไอ้ที่เป็นขาลงเนี่ยไม่ใช่โตน้อย มันโตชะลอนะครับ เพราะว่า 43 มาเหลือ 32ก็ไม่ใช่โตห่วยๆนะพี่
ครับผม
มันเหมือนแบบ
อืม
NVIDIA โต 78 เหลือ 72อ่ะพี่
นะครับก็ยังดีอยู่ถ้ามามองแค่ปีเดียวก็ถือว่าแบบว่า
ใช่ครับ
margin ระดับนี้ถือว่าเทพแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่า margin เขาดีขึ้นด้วย
แต่ส่วนใหญ่ตลาดก็ไม่ค่อยก็แบบว่าแอบผิดหวังนะเวลามันชะลอลงแบบนี้ก็จะมองไปข้างหน้าแล้วเอ้ยมันจะชะลอลงกว่านี้ไหมอะไรอย่างงี้นะครับนะครับ
ใช่ครับ ทีนี้อันเนี้ยเป็น อีกข้อหนึ่งก็คือบริษัทเอามาอวดว่ามันจะมีตอนรอบก่อนเราคุยเขาเรียกว่า PLT Palantir
อา
มันจะมี Rule of 40 ใช่ไหมพี่
ครับ
Palo Alto ก็ report เหมือนกันว่าเฮ้ย Rule of 50น่ะหมายถึงเอา revenue growth บวกกับ adjust free cash flow margin free cash flow margin คืออะไรนะครับ ก็คือเงินเหลือๆที่บริษัทเอาไปทำอะไรได้
อา <chuckles>
ทำอะไรก็ได้
ความรวยความรวยความหรูความหรูอา
ความรวยก็คือ จะไปจ่ายปันผลจะไปทำอะไรก็ทำ
อาซื้อหุ้นคืนจะทำอะไรก็ทำได้
ใช่ครับ ก็คือ 2 ตัวเนี้ยเอามาบวกกัน ก็เขาบอกว่ายังอยู่เหนือ 50 อยู่อย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นไซน์ที่ดีมาก
อะฮะ
เพราะว่าถ้าเทียบกับ peer แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เลขไม่ถึง 50 หมด
อืม
นะครับ รวมพวกแบบ Fortinet CrowdStrike อะไรพวกนี้ด้วยนะพี่ ก็ adjust margin มาแล้วคืออ่อนกว่าเขา เขาจะว่างั้นแหละ
อาแต่การมีเงินเหลือๆรอไปลงทุนนี่มันแปลว่าเขาไม่มี project จะทำเปล่าครับ
จริง ๆ ไม่ครับพี่ เพราะว่าตัว Palo Alto อะ R&D สูงทุกปี แต่ว่าไอ้
อา
free cash flow margin อ่ะเวลา cal เขาจะเอา CFO ลบกับ CAPEX แล้วก็หารด้วยรายได้รวมใช่ไหมพี่หมายถึงว่า
อา อา
R&D เขาแม้ว่าจะสูงอ่ะ แต่ cash flow เขาหามาได้เยอะกว่า margin มันก็เลยยัง
เออ
สูงอยู่ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ก็เลยแบบก็อวดได้นั่นแหละสไลด์นี้นะครับก็เอามาให้ดูว่า
อืม อืม
เออถ้าจะลงทุนใน SaaS หรือธุรกิจอะไรพวกเนี้ยก็อันเนี้ยเป็นหนึ่งในข้อที่เอาไปดูได้ทุกบริษัทนะครับ
อืม
ครับผมก็ Palo Alto ก็ทำได้ดีเยี่ยม
ครับผม
โอเค ทีนี้ อันนี้คือสไลด์ที่จะบอกว่าทำไมผมถึงชอบ Palo Alto เพราะว่าไอ้แท่งเนี้ยที่เราคุยกันตอนต้นว่า Palo Alto ไม่ได้ทำนะครับ ก็คือตัว Identify and Access เนี่ย
อา
สุดท้ายเขาเพิ่งมีดีลประกาศออกมาตอน Q นี่แหละพี่ว่าเขาจะซื้อ CyberArk นะครับซึ่ง
อืม
CyberArk คือใครก็มีหุ้นอยู่ใน NASDAQ ตอนนี้นะพี่ แล้วก็ยัง New High อยู่ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งในตลาด
ครับ
Identity หมายถึงว่า เฮ้ย CrowdStrike คุณเก่ง Part Edge เก่ง Endpoint ใช่ไหม ก็เราก็ซื้อเบอร์หนึ่งเลยแล้วกัน แล้วก็มาแข่งกับคุณ
อืม อันนี้คือการที่เอา Free Cash Flow ไปซื้อ
ใช่ครับ ก็เอาไม่ได้กู้ไม่ได้ออกหุ้นอะไรเยอะแยะครับ
โอ้
ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินสดนะครับ ก็ดีลเนี่ยยังไม่ success แต่ว่าคือยังไม่ได้มีปัญหา ก็ประกาศร่วมกันแล้วว่าโอเค
อา
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย
คุยอยู่คุยอยู่คุย detail อยู่
delist ออกแล้วเราก็จะมา report ในงบของ Palo Alto แทนครับตรงเนี้ยมันก็จะปิดจุดบอด
อะฮะ
แล้วก็เสริมมุมมองของผมที่ว่าสุดท้ายผมมีความเชื่อว่า Cyber Security มันจะเหลือผู้ชนะอยู่แบบไม่เกิน 3 รายพี่ แล้ว user แบบเราอ่ะอยากได้แพลตฟอร์มเดียวจบ
อืม
ซึ่งถ้าเขาปิดตรงนี้ปุ๊บก็เหมือนปิดจุดอ่อนตัวเองอะพี่แล้วก็ได้เบอร์หนึ่งมาด้วย
อืมครบแล้ว อา
ครับผมเขาก็บอกว่าเนี่ยไอ้ดีลเนี้ยจะทำให้เราSASE นะครับ ก็ไม่เล่นแล้วก็ได้นะครับก็จะมี
อา Sassy Sassy
SASE นะครับก็จะมี
ครับผม
identity security เข้ามาเพิ่มด้วยที่เขาดอกจันตรงนี้
อา
แล้วก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอีกนะครับเขาก็จะบอกว่าโอเค แพลตฟอร์มของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีก อันนี้ก็เลยมองว่า Palo Alto เนี่ยน่าจะชนะแน่ ๆ แล้วคนหนึ่งนะครับ
อืม
แม้ว่าปัจจุบัน Market Share จะใหญ่สุดละ ก็ไปซื้อเบอร์หนึ่งของไอ้เรื่องนั้นมาอีกเนาะ
อืม
ก็เลยชอบมากนะครับเขาก็เลยอันนี้ก็ทำมาให้ดูว่าไอ้
ครับผม
revenue run rate เนี่ยคิดง่ายๆนะครับ คือเอา revenue ไตรมาสล่าสุดแล้วก็คูณ 4 ได้เลยพี่ เขาก็
อืม
expect ว่าจะอยู่ประมาณ 10 billion ครับหลังจากดีลนี้เกิดเนาะ
อืม
แล้วก็นี่ TAM นะครับ ก็จากเดิมเนี่ย ปี 2025 เรามีแค่ Firewall มีไอ้ SASE ใช่ไหมครับ SASE มี Operating Operation เนาะก็ไอ้ part ข้างล่างที่คุยกันบวก cloud แล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยว Identity มาเนี่ย TAM เราใหญ่ขึ้นไปอีก
อืม
แล้วก็สุดท้ายปี 28 เนี่ย เราก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็กิน TAM รวบประมาณนี้แหละ
ครับผม
ครับผมก็เลยมองว่าเอ้ย upside ที่เห็นในปัจจุบันอ่ะมันยังไม่รวมธุรกิจ Identity เข้าไปด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเราไปดูของ CyberArk เขาก็ทำ
อ้าวแต่เขาประกาศข่าวไปแล้วนี่มันก็น่าจะรวมไปแล้วไหม
อย่างพี่ก็ตอนนี้เขา report ว่าน่าจะซื้อแน่ๆ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด แต่ว่าตอนนี้ยังแยกกัน operate แล้วก็เรายังซื้อหุ้นไอ้ CyberArk ได้อยู่ใน NASDAQ ครับผมตอนนี้ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยรู้เรื่องเลยนะปีหน้า
อะฮะ อืม อ๋อประกาศก่อนงี้จะดีเหรอครับราคาหุ้นก็วิ่งกันกระจุยสิ
ใช่ครับ ก็ new high ทั้งคู่นะครับพี่ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยฝั่งซ้ายของเขาเองเนี่ยมี
ครับผม
Enterprise Customer อยู่ 70,000
อืม
นะครับ แล้วก็ของCyberArk เนี่ยมีอยู่ 10,000 ก็ถ้ารวมกันก็เอา 2 วงเนี่ย merge กัน เขาก็น่าจะ expand ตลาดได้ใหญ่มาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือไอ้10,000ตรงเนี้ยก็อาจจะถูก cross sell จาก Product ฝั่งนี้ แล้วก็ไอ้70,000ตรงเนี้ยก็อาจจะถูก cross sell จาก Product ฝั่งนี้เนาะก็น่าจะโตแบบ
ครับผม
เขาเรียกว่า exponential ขึ้นไปอีก คือไม่ใช่แค่เอาธุรกิจมารวมแต่ว่าขายเป็น bundle ได้
อืม
นะครับ ก็เป็น ภาพประมาณนี้จบแล้วครับ Palo Alto
ครับ ผมพอเราปรบมือครับสรุป valuation เป็นไงครับฟังมาตั้งนานรอหน้านี้หน้าเดียวครับเพื่อนๆจะได้ เห็นถึงโอกาสเนาะเติบโตนะครับเป็นไงฮะ
ครับ ก็ Palo Alto ก่อนสีส้มๆนะครับ คือถ้าเอา upside ที่ตลาดมองเนี่ยอยู่ 10%
โอ้
แต่ว่าจาก DCF ของผมเนี่ยก็อยู่ 15 นะ ผมให้พรีเมียมเยอะกว่า
เออ
คือผมคิดว่าส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยที่มองตอนเนี้ยเขามองว่าก็เป็นรายได้ส่วนเพิ่มของ Zscaler เข้ามาแล้วก็
อืม
adjust ตรงๆ แต่ผมอะมองเพิ่มตรงที่ฝั่งซ้ายก็จะ
อืม
cross sell ฝั่งขวาได้ ฝั่งขวาก็จะ
อืมให้ adjust ตัว
cross sell
CyberArk
ใช่ครับ
CyberArk
ใช่ครับ ก็เลยมีพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยแต่นี่มันก็แค่
ครับผม
1 ปีข้างหน้านะก็คิดว่ามี
อืม
upside อยู่ครับ แม้ว่าตอนนี้หุ้นจะอยู่แบบ new high
อันนี้ take 100เลยป่ะฮะ
อะไรนะครับ
take 100% เลย
take 100
หมายถึงว่าซื้อ CyberArk 100%เลย
ใช่ครับ ซื้อออกจากตลาดเลยพี่
โอ้ครับผม
ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ Palo Alto นะครับ ก็มอง 15% upside ยังมีอยู่
ในมุมมองของคุณน็อตเนี่ยอย่างหุ้นอย่าง Palo Alto ถือได้สักกี่ปีฮะ มันมีโอกาสที่จะแบบตายไปไหมแบบว่า moat หายไปหรือว่ามีคู่แข่งหรือว่ามีธุรกิจใหม่เข้ามา
ถ้าจากวันเนี้ย สมมติผมแบบ ต้องถืออีก 7 ปีผมก็ยังโอเคนะพี่เพราะว่าเหมือน
อืม
ก่อนหน้านี้มัน digital transform แล้วตอนนี้ทุกอย่างขึ้น
อืม
cloud แล้วผมคิดว่า
อืม
demand ของอันเนี้ยมันยังอยู่ในจุดที่แบบเลย
อืม
early stage มาหน่อยเดียว มันยังมี
เออๆกำลังเป็นแบบตะวันกำลังขึ้นตะวันกำลังขึ้นอาจจะประมาณ9โมง
accelerate ใช่ครับพี่ คือเริ่มแสบตาแล้วตอนนี้ใช่ครับ
เริ่มแสบตาแล้วประมาณ 9โมงนิดๆนะครับ
ใช่ครับเริ่มแสบตาแล้ว
ถ้าแบบจังหวะนี้แปลว่าเริ่มไปเริ่มมีทรงที่ดีแต่ยังไม่ได้อิ่มตัวครับผม
ใช่ครับ ครับแล้วก็ผมว่าในตอนจบ ถ้าผมคิดถูกอะพอเขา bundle ทุกอย่างให้ service ทุกอย่างได้แล้วอะพอเขาผูกขาดเขาก็จะเริ่มขึ้นราคาได้ margin มันก็จะดีขึ้นไปอีก
อืม อืม
ครับผม
ครับผมอ่ะไปที่ Oracle ครับ
Oracle ตลาดก็ถ้ารวมราคาเมื่อคืนเนี่ยก็เหลือ
โอ้โฮตัวเลขนี่แบบน่าเศร้าทีเดียวนะครับ
5% ส่วนของผม
อา
DCF ออกมาเหลือ 1%
โอ้
ครับผมก็เลยคิดว่า แพงแล้ว คือถ้าไม่มีเมื่อคืนเนี่ยมันก็ make sense อยู่ไงพี่ upside สูง
อา
แต่ว่าพอข่าวออกปุ๊บก็ทุกคนก็เหมือนแบบ realize ไปแล้วว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น
อืม
ครับ ก็ประมาณนี้
แล้วมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นข่าวดีล่วงหน้าไปแล้วจะเยอะหน่อยนะครับก็ที่หวังไว้อาจจะแบบว่าถูกสะท้อนไปแล้วเรียบร้อยจริงๆเราไม่ได้หวังเยอะนะ
ใช่ครับ ครับ
ปีละ 32% แค่นั้นเอง
ครับ
ในตัว upside ที่เรามองไว้สำหรับหุ้นLief Dynamic Alpha Growth นะครับ
ครับผม
คือผมว่าการลงทุนเนี่ยปัจจุบันในตัว Passive หรือว่าตัวที่เป็นกองทุนรวมเนี่ยเพื่อนๆทำเองได้อยู่แล้วนะครับและส่วนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันนะครับอย่างเช่นอย่างมีบลจ.ที่หนึ่งเนาะนะครับทำกองที่เป็น
อืม
Target Trigger Fund ไปลงใน ETF ตัวเดียวเนี่ย
ครับ
นะครับแบบนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นทางที่เรามองว่าจะเป็น upside หรือว่าเป็น value added ให้กับเพื่อนๆได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้นะฮะคือมันมากกว่านั้น
ครับ
มันต้องมากกว่านั้นมันต้องมีการเลือกหุ้นในรายตัวที่แบบว่าตอบโจทย์ เทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเราไม่ได้มองแค่8เดือนนะบางท่านอาจจะแบบงงนะบอกเฮ้ยทำไมเราลงหุ้น Mag 7 แต่ ตั้งใจที่ target แค่ประมาณ 8 เดือน
อืม ครับ
ที่ 240 วันเนี่ยเพื่ออยากจะให้มีความเข้าใจตรงกันว่าหุ้นที่เราเลือกเนี่ยเราจะบริหารจัดการถ้ามันไปเกินกว่านั้นเยี่ยมยอดนะครับแต่ว่าถ้ามันถึง
ครับ
8% ก่อน 8 เดือนเนี่ยแล้วหุ้นมันไปต่อเราก็ลงทุนต่อกันได้
ครับผม
นะครับมันเป็นการเหมือนกับว่าพักหายใจ
ครับ
เพื่อนๆจะได้มีการจัดสรรเงินที่ถูกต้องนะว่าเงินก้อนนี้ควรจะคาดหวังกับมันสักเท่าไหร่และอยู่ประมาณแค่ไหนนะครับแต่ถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นกองที่ดีจริงๆเนี่ยมันอาจจะถูก
ครับผม อืม ครับ
include หุ้นเหล่านี้เข้าไปอยู่ในทั้งเกษียณ System ด้วย
ครับผม
US Selective ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นกองนี้ยิงยาวๆไปเลยก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เพื่อให้เห็นความเข้าใจตรงกันว่าเอ้ยเพื่อนๆวันที่เรามองว่าตลาดหุ้นแพงแล้วเนี่ยมันยังมีหุ้นที่สามารถไปต่อได้ยังมีหุ้นที่อยู่ในเทรนด์ที่เติบโตได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาเนี่ยเราทำสิ่งนั้นให้
ครับผม
นะครับเราก็คัดเลือกตัวแบบมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวนะ
อ่า5 ถึง 15แต่ปัจจุบันอยู่10บวก ETF 1 ครับ
10 บวก ETF นะครับอันนี้คือข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งนะคือเราดีไซน์ให้เราไม่ตกหล่นง่ายๆ
ครับผม
นะครับบอกเฮ้ย7นางฟ้าตัวถัดไปนะแต่บอกว่าเฮ้ยทิ้ง7นางฟ้าตัวเก่าเดิมเลยไหมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยใครทิ้ง7นางฟ้าเดิมนี่คือผิดหวังหมดนะเพราะว่าเขาขึ้นต่อได้ดีอย่างมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าพยายามบริหารความเสี่ยงในเชิงลักษณะของการเป็น
อืม ครับ
dynamic นะ
ครับ
มีตัวที่เป็น Max S ที่เป็น ETF ลงทุนใน7นางฟ้าเดิมเนี่ยอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะครับประมาณ 25% นะครับเท่าที่ดีไซน์ไว้นะครับถ้ามันตัวกลุ่มเดิมมันขึ้นต่อโอเคพอร์ตได้ด้วยกลุ่มใหม่นะครับขึ้นได้ดีบางตัวแต่
อืม
ราคาเป้าหมายบางตัวเนี่ยเราก็สับเข้าหุ้นตัวใหม่ให้ได้เลยนะครับ
ครับผม
คุณน็อตมีเล็งๆไว้สักประมาณกี่ตัวทางทีม Invest มีเล็งๆไว้เกิน10ตัวไหม
ก็จริงๆที่อยู่ใน Universe อะเผลอๆเกิน20นะพี่คือใช่ครับ
เกิน 20นั่นแปลว่าถ้าในช่วงเวลานี้มีบางตัวเนี่ยสามารถโดดเด่นดิกเด้งขึ้นมาได้
ครับ
นะครับเราขายทำกำไรเข้าตัวใหม่ตัวต่อไปให้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ
ครับผม
Lief Dynamic คำว่า Dynamic ก็คือตรงนี้แหละนะครับมีการคัดเลือกหุ้นที่ดีน่าสนใจรอไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ตัดสินใจเข้ามาใช้บริการตรงนี้ของเราได้
ครับผม
นะครับมีความมั่นใจค่อนข้างมากนะ
โอเคครับ
<laughs> ถ้าตราบใดก็คือว่าแค่ว่าขอไม่ถดถอยรุนแรง
อาครับผม
ไม่เกิดภาวะ Black Swan แบบว่าอยู่ๆตัวเลขถูกปรับการจ้างงานถูกปรับหายไปหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเศรษฐกิจเข้าภาวะถดถอยแบบฉับพลันทันทีเนี่ยนะครับผมว่าก็อาจจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการสร้างผลตอบแทน